เพื่อนๆที่อัปเดตการใช้งานมือถือ OPPO เป็นเวอร์ชัน Color OS 14 Android 14 แล้ว หรือว่าได้เครื่องใหม่ที่เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ต้องไม่พลาดที่จะเล่นฟังก์ชันนี้กันนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันการ crop รูปเอาเฉพาะตัวแบบตัดฉากหลังเอาไปส่งเป็นสติกเกอร์ตามแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดทำให้ดูครับ อันดับแรกไปที่คลังรูปของเรานั่นเองนะครับพอเข้ามาในคลังรูปของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกรูปที่เราต้องการใช้ฟังก์ชันนี้เลย ผมยกตัวอย่างเป็นรูปรถผมแล้วกันนะครับ พอเราเลือกรูปเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดค้างที่ตัวแบบในรูปนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ กดค้างแบบนี้เลย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะตัดเฉพาะตัววัตถุตัวคนที่เราเลือกในรูปนั่นเองนะครับ แล้วเราจะเห็นนะครับว่ามันมีเมนูคัดลอกบันทึกและแชร์นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถคัดลอกแล้วเอาไปวางในแอปพลิเคชันอื่นได้นะครับ หรือว่าจะบันทึกเป็นรูปใหม่ โดยที่มันจะตัดฉากหลังทั้งหมดให้เลยก็ได้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกดค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีฟีเจอร์ไฟล์ doc ตัวนี้นะครับ ให้เราเอารูปนี้เนี่ยไปใส่ไว้นะครับ เราก็ลากไปวางได้เลยแบบนี้ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รูปก็จะถูกเก็บไว้ใน doc ไฟล์นะครับ ซึ่งเจ้าไฟล์ doc เนี่ยมันจะอยู่ในแถบเมนูช่วยเหลือที่อยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าเราปัดออกมาแบบนี้มันก็จะออกมาแล้วครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีปุ่มไฟล์ doc แบบนี้กดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเห็นรูปที่เราตัดฉากหลังออกเนี่ยอยู่ในไฟล์ doc นะครับ หรือว่าเราจะคัดลอกไปวางบนแอปพลิเคชันอื่นก็ได้นะครับ กดที่ปุ่มคัดลอกนะครับ รอสักครู่นะครับ คัดลอกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปที่แชทไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองวางรูปตรงนี้เลย แล้วก็กดส่งได้เลย ก็จะเป็นรูปที่ถูกตัดฉากหลังออกไปหมดแล้วนะครับ เห็นรถของผมอย่างเดียวนะครับ หรือง่ายกว่านั้นนะครับ เราจะปัดแถบช่วยเหลือด้านข้างนะครับ แล้วไปที่ไฟล์ doc นะครับ แล้วก็ลากรูปลงมาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะส่งนั่นเองนี่ลากลงมาแบบนี้แล้วก็ส่งได้เลยนั่นเองนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปลองใช้ลองเล่นกันดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ